ตำรวจมาอำนวยสะดวกได้ครับ คุณตำรวจ แล้วเราก็ขึ้นไปดูหัวหัวนะครับผม
โอ้ยมาไขความลับไปแล้ว
โอ้นู่น อีกยาวเลย
เราก็ไม่เห็นแล้วเพื่อน
หลังแซงครับ
หลังแซง ผ่าวันเดียว หมอนัดพอดี
โอ้โหเอาเรื่องเนี่ย นี่ปั่นมาตั้งนานแล้วยังไม่หมดขบวนเลย
แต่บ้านด้วยก็มีไร่
อ๋อพี่สตาฟ ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับถ้าผม มีจังหวะแซงขวาแล้วก็ไป อ่าบัง พี่ๆท่านไหนต้องขอโทษด้วยนะครับ ครับ โอ้ หัวยังหว่า โห นู่น หัวอยู่นู่น นี่ไง รถท็อปซิ่ง ตามเขาหน่อย เอาเรื่องรถท็อปซิ่ง โอ้นี่มี น้องตัวเล็กตัวน้อยด้วย ครับ นี่ดู ยังไม่หัวขบวนอีก
ให้ไปปั่นเองสบายแล้ว
หัวขบวนอย่างยาว อ๋อ นี่ครับหัวขบวนละ โอ้โห เล่นเท้าเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะหัวขบวน อ๋อหัวขบวนเป็น นางฟ้านักปั่นนะครับผม นี่แต่สาวๆนักปั่น อืมเราก็ไม่กล้าขึ้นหน้าแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องก่อน อัดอยู่ครับ เออเราจะขึ้นไปถ่ายดีไม่ว่า แต่เลยมันแคบเนอะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวรอ โอกาสดีๆก่อน ตามไปเป็นเลนสวนเดียวกันนะไม่อยากขึ้นไปเดี๋ยวตรงที่เขาว่า เมื่อกี้มีพี่เขาล้มนะครับแต่ไลังโค้งพอดีน่าจะ แจะกันนิดหน่อย นี่มุมสูง นี่ ไฟแดงละ แคบเลย โอ้เขาไปถ่าย นางฟ้านักปั่นหน่อยนะครับผม
ครับหนึ่งสองทีครับ หนึ่งสองโอเคครับ
ช่วยถ่าย
ได้ครับผม
ขอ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 เนี่ยถ่ายด้วยครับไม่ได้ background นะคือสวยเนี่ย นางร้าย
อ่ะมองกล้องนะครับหนึ่งสองทีเออพี่เสื้อส้มไม่ติดเบียดเขาหน่อยจะติดก็เบียดเขาหน่อยครับโอเคครับหนึ่งสอง แต่กล้องนี้นิดนึงนะครับแป๊บหนึ่งทีนะครับ หนึ่งสองทีครับหนึ่งสองโอเคครับ
มาติดถ่ายบ้างมา
นี่ครับ ก็เดี๋ยวก็จะรอพวกพี่ๆเขาก่อน ครับผม ก็เล่นแล้วเหงื่อแตกนะครับกว่าจะถึงหัวขบวน ขอพี่เขาหนึ่ง หนึ่ง action นะครับผม
หนึ่งสองสามอีกทีครับหนึ่งสองสาม
มันเป็นวิดีโอเดี๋ยวผมไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวนั่งกล้องนั่งกล้องนั่งกล้อง
ที่กระบวนตรงไหนลุกตรงพูดกระบวนตรงไหน
นั่งกล้องนะครับอ่าสามสอง อ่าลุกได้
เมื่อกี้ออกตัวมาสุดท้ายแล้วมาแซงขึ้นมานี่
ขอบคุณมากครับพี่
ถ่ายเขาหมดทุกคนครับแล้วเราก็จะถ่าย
นี่มี ตัวเล็กด้วย นะครับก็ พามาดู อีกมุมนะครับ อ่าเป็นปานนาดา เป็นซุ้มปานนาดาครับ ก็จะโชว์พวกเครื่องของเบญจรงค์ ก็ดูคร่าวๆไม่อยากเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวทำของเขาแตก งานเข้าเลยเนี่ย เออผมทำเป็นกล้อง super wide ไว้ด้วย มันก็เลยยากนิดนึง ไปดูคร่าวๆครับ อืม โทษครับ
ของในหลวงเลยนะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
เอ้าสวัสดีครับเสีย
นี่ครับ
มาไง นะ นี่ รัสเซียเซียโอ้โห
อ้าวสวัสดีครับคุณเต้ง
โอเค อ้าวพี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
เอาถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
ครับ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 
อันนี้
หนึ่งสอง
เดี๋ยวขอขอกล้องผมด้วย
ถอดหน่อย
โอเคพี่
อุปกรณ์ครบสับ
ครับเดี๋ยวผมไปแคปเอาโอเคครับหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณครับครับ
พี่พี่มาสองคนแล้วครับหรือว่า
ก็มาคนละทีมแต่เราทีมเดียวกันแต่มาคนละทาง
อ๋อ นู่นพวกพี่ประกอบเขาอยู่ข้างหน้าพี่ โอ้ ครับมาพี่
ปั่นมา หลงทางไหม
ปั่นมา
สิบเก้าโล
ตั้งแต่บ้านเลยเหรอ โอ้เอาเรื่อง นี่พี่โอครับตัวแรงนี่ไม่ธรรมดา โอเคครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆนะครับตอนนี้ผมเดินออกมาจากข้างในก่อน ไม่อยากจอดรถไว้ข้างในครับ ออกมาด้วย โอ้ ก็ มันก็ ที่มันก็เล็กอยู่นิดนึง เอาไงดีวะ พาเดินชมสักหน่อย นี่ครับ นี่ผมก็พาเดินดูรอบๆแล้วกันนะครับไหนๆมาแล้ว
นี่น้องผมก็เพาะอยู่
เออ นี่คือเรือนขนุนนะครับผม ก็เอาพอสังเขปนะครับ
งามอ่ะ
ฮะ
มีผ้าดึง
อ๋อเมื่อกี้
โอ้ชื่นใจจัง
นี่คืออะไร
เยอะดี
อ๋อร้านอุไรเบญจรงค์นะครับ
นี่เขาทำอะไรไม่ทำเขาแตกนะ
โอเค
ใส่รองเท้าขึ้นมาเลย ไม่ต้องถอดหรอก
ผมขอถ่ายรูปด่วน
สวยมากเลย ขึ้นไปได้นะชั้นบนอ่ะ ต่อเขาดิ
เอาล่ะ ขอเต็มตัวด้วยนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคครับ
มึงแม่งนี่ก็เห็นไหม
กาม มึงนี่โคตรกาม
ดูดิ ดูเพื่อนเพื่อนผมดูดิโอเห็นผู้หญิงสวยๆไม่ได้เลยเห็นไหม ก็เลยต้องต้องไปชงไปถ่ายรูป
แล้วมึงก็ไปแคปเอาอ่ะ ไอ้สัตว์
เปล่ามันเป็นกิมมิคที่มางานต้องถ่ายนางฟ้า
อ๋อ
นักปั่น ต้องถ่ายรูปกับนางฟ้านักปั่น ต้องเข้าห้องน้ำตรงไหนเนี่ย
นี่ต่อแถวด้วยอ่ะอันนี้น้อยเขาบอกฝั่งนี้นี่
อ๋อเหรอ อ๋อนี่เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำ อืมห้องน้ำอยู่นี่ครับ อ๋อต่อแถว อ๋อโอเค งั้นเราก็ยังไม่เข้าละกัน
อยู่ทางขวานู่น
อ๋อครับ อ๋อครับผม
นี่ไปเพิ่มยอดวิวของกลุ่มนางรักสายปั่นสมุทรสาครเนี่ยกลุ่มหมวกขาวอ่ะเดี๋ยวกูหาให้ก็ได้
ไปไหนต่อ เออเสื้อสีฟ้าเหรอ
เนี่ยหมวกขาวเนี่ยนางรักสายปั่น
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย
อ๋อเหรอถ่ายแล้วเหรอ
ไม่ทันไม่ทันผมหรอก
ไวไวนะมึง มึงไม่ไว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
รวมมูลค่าปีนึง ถ่ายทั้งทีมเลยป่ะ
อ่า
ไว
นางฟ้านักปั่นสมุทรสาครนะครับผม
โอเคนะวันที่สามสิบไปที่พันท้ายนะ
นี่อะไรวะ
มีหอยกินด้วยนะมันต้องวางแผนล่วงหน้ามีหอยกินนะเจ้าหอย
น่ารัก โทษครับ เนี่ยเราเข้ามาดู อ๋อสืบสาน อ๋อนี่คือเครื่องเบญจรงค์นะครับ
อันนี้ก็สวย
ครับพี่ ขอโทษครับ ก็มาให้ชมกันครับ โอเคไปไหนต่อ
ยังยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เมนูล่วงหน้า
กับข้าวเหลืออยู่เมื่อคืน
สนุกสนาน
ทำกินเอง
ขอน้ำน้ำที่กินก่อน
ถ้าเราตามเขาไปเราจะไส้แตกรถยนต์มันอยู่นี่
หยิบได้เลยจ้ะ
ครับขอบคุณมากครับ
น้ำเย็นๆอย่างน้ำ
เอาเลยจ้าเย็นเย็น
เขาก็ยิ้มไหนวะเขาเลี้ยวไหนเราเปิด จี พี เอส มา
เพิ่งถึงครับพี่ หิวยังครับ ข้าวต้มเมื่อเช้าหมดแล้ว หิวแล้ว ผมก็หิวแล้ว หมดแล้ว ข้าวต้มมันของเราหมดแล้ว โอเคครับก็เดี๋ยวจะรอ ก็จะรอ ไปจุดนัดที่สองแล้วนะครับ
จะลงกันเลย
แวะ